สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube โค้ชตู่ฟุตบอลมหาสนุกทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลให้เกิดสกอร์เพื่อนำไปลงทุนนะครับผมตามหา หนึ่ง ประตูใน เก้าสิบ นาทีให้เจอนะครับ มันจะมาตอนไหนก็ขอให้มันมาแล้วกันนะฮะอย่าอย่าจบศูนย์ศูนย์เป็นพอนะครับ นี่คือการลงทุนที่ผมสอนอยู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะ อ่า ดีนะครับก็มองว่าดีแล้วกันนะ อืม ส่วนผลสรุปอะไรนึงก็อยู่ในกลุ่มนะครับผมนะฮะอยู่ใน เฟซอยู่ในกลุ่มนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานให้ดูผลงานในกลุ่มนะครับของ สองวันที่ผ่านมา อ่าสองวันที่ผ่านมาอันนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนตัวผมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนมีนาคมนะครับของเดือนกุมภาพันธ์ก็ผิดอยู่ประมาณสองตัวเหมือนกันนะครับผมที่ไม่มีเอ่อที่ที่เสียเล่นแล้วเสียนะครับ อันนี้เป็นผลงานของวันที่หนึ่งนะครับผมสีเขียวสีเขียวนี่มีประตูในครึ่งแรกแล้วทำเงินได้นะครับ สีฟ้ามาครึ่งหลังครับสี ตัวหนังสือสีแดงพื้นสีเหลืองนี่มาช่วงท้ายเกมที่ราคาครึ่งควบลูกลงมานะครับผม อันนี้ฮะถ้าเป็นสีแดงนี่ตายนะครับสีแดงเนี่ยหนึ่งศูนย์นี่ก็คือลงมายิงยิงแล้วแช่แล้วจบเลยตายแทงแล้วย้ำไปแล้วไม่มาเพิ่มนะครับ แต่ถ้าจบศูนย์ศูนย์นี่ก็บรรลัยนะฮะศูนย์ศูนย์นี่บรรลัยแน่นอนนะครับเจ็บทุกทางเจ็บทุกดอกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฟุตบอลวันนี้นะครับ วันนี้ฟุตบอลเจลีกเยอะนะคนก็ให้กันเยอะ อืม ผมก็เสียวๆวูบวาบวูบวาบนะครับ ไม่รู้จะไปไหนดีในเจลีกนะฮะต่อแพงผมก็ไม่คนไม่ค่อยชอบบอลต่อแพงอยู่แล้วนะครับ ลูกควบเนี่ยผมชอบลูกควบขาวนะครับ ถ้าเป็นลูกควบ จะไปลูกควบขาวไม่ค่อยไปไอ้ลูกควบลบห้าผมไม่ค่อยเอานะครับมันมันแหม่งแม่ง มันตึงๆเกมมันตึงๆ ถ้าตัวที่สวยวันนี้เหรอ วีวาเลนนากาซากิญี่ปุ่นเจลีกหนึ่งเออเจลีกสองนะครับเตะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอันนี้ที่ชอบนะ อืมเดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนนะครับปอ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 อาร์เซนอลต่อสองลูกครึ่งควบสาม ไม่รู้ต้นเท้าไม่มีตีนหรือไงนะครับแมนยูไม่ได้เตะแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบสองก็ตามราคาเขาฮะ ทีมต้องการแชมป์ก็ต้องยิงกันเยอะหน่อยอาร์เซนอลไม่เอาหรอกผมไม่กล้าเสี่ยง เดเวอร์บอลถ้วยนะครับสองขาวผ่านนะครับ ปารีสบอลถ้วยบอลถ้วยผ่านเลยนะครับ อ่าฮอลแลนด์นะครับ อักมาเฮลเคิลมาโลอูเทคมาเรียลูกลูกลูกราคายังไม่โดนนะเดี๋ยวหาก่อน อ่าสวิสซุปเปอร์ลีกเอฟซีซูริกเหรอ อืม อืมซูริกเหรอซูริกซูริกก็พอได้แต่ภูเสมอไม่ถึง ภูเสมอยังไม่ สอดคล้องยังไม่รับกับบอลต่อนะครับ เดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆนะครับ มาคาบีไม่เท่าไหร่กิ๊ก กรีกกับตุรกีไปไกลตีนเลยนะไม่เอาครับอันตรายที่ผายนะ บอลถ้วยไม่เอานะครับปล่อยผ่าน พยายามหาฟุตบอลลีกเอาไว้นะครับ อืม ตีสองเลย เจอแล้วตีสองเลยนะครับ ที่ชอบนะวันนี้นะ เอ่อ บัลแกเรีย ซาอุดิอาระเบียโปรลีก อันซาบับริยัตราคาลูกควบขาวนะครับ เจอแล้วหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นซีเอฟเคโซเฟีย มันฟ้องว่ามันจะราคามันฟ้องว่ามันจะชนะขาดนะ แต่ว่า เอ่อสำหรับทางบัลแกเรียซีเอฟเคโซเฟีย แต่ว่ามันอาจจะไม่ออกสูงเต็มเวลา อันนี้คือที่เจ้ามองนะครับ ถ้าเจ้าก็ดักน้ำตั้งแต่สองลูกหกสิบ สองลูกควบแปดเก้า ดักหน้าดูนะฮะ แต่ราคาที่สวยงามผมมองไปที่อันซาบับริยัตในตอนนี้นะ ไปดูฟุตบอลไทยกันหน่อย ฟุตบอลไทยนี่ได้ไหม ก็พอได้ ถ้าในราคาครึ่งลูกผมมองไปที่ขอนแก่น ขอนแก่น ผมมองไปที่ขอนแก่นนะ กับโปลิสเทโรนะครับผม อ่า แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวกับอามิรัต อเม อเมรี อาร์เมเนียบีลีพรีเมียร์ลีกอ่ะ อืม เซอร์เบีย เซอร์เบียน่ากลัว ผ่าน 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 เยอรมันเที่ยงคืนสวยนะ สวย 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 เออ ภูไม่ถึงแต่ก็สวย ใช้ได้ ภูมัน มันมีราคาต่อบังคับไหม ตุรกีเหรอ ถ้าชอบก็เป็นนาดาน่านะครับ อ่า อังกฤษเนชั่นลีก บี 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 เริ่มลีกเริ่มต่ำไปเรื่อยๆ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 แล้ว เริ่มไม่ ไม่น่าละ ไม่น่าละนะ ตุรกีลีกสองก็มีตัวหนึ่ง เฟทีเยสปอร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อืม บอลเช้าเหรอ อืม บอลเช้าให้ใครเล่นก็เล่นไปผมไม่ไปด้วยแล้วกันนะ วันนี้เรามาดู อ่า มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ ที่น่าสนใจก็มีบอลเจลีกสองนะครับผม เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของราคาพูไปในตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกตัว ส่วนตัวไหนจะไปอยู่ในตารางก็เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆเตะอีกทีหนึ่งนะครับผม วี วี นาเลสกิ เจลีกสองนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ซาอุดิอาระเบียโปรลีก อันซาบับริยาดเวลาตีสอง บัลแกเรียเฟิร์สโปรเฟชชั่นแนลฟุตบอลลีก ซี เอส เค เอ โซเฟีย เวลา สามทุ่ม ไทยแลนด์ลีกหนึ่งนะครับผม หรือไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก เราขอนแก่นยูไนเต็ดปะทะโปลิสเทโร เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ฟุตบอลตุรกีหนึ่งลีกนะครับผม อาดาน่าสปอร์เจอกับอียุปสปอร์เตะเวลา สามทุ่ม ฟุตบอลตุรกีลีกาสองนะครับ เฟทีเยสปอร์นะครับ เจอกับฮาเมสสปอร์ทีฟฟาริเยเซอร์อ่ะ ฟาริเยตเลอร์ เออ มันก็อ่านเงี้ยแหละนะ อันนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวที่ผม อ่า มองในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม ที่สามารถนำไปลงทุนได้ คาดว่าจะไม่มีศูนย์ศูนย์สักตัวนะครับ <laughs> อย่างน้อยก็น่าจะมีหนึ่งประตูนะครับ แต่ตัวไหนจะไปอยู่ในตารางของกลุ่มก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าให้ผมเลือกที่ชอบชอบเลยนะ อืม ที่ชอบชอบเลยใช่ไหม ตุรกีเหรอ อืม ถ้าวันนี้ชอบชอบเลยผมมองไปที่อืม อันซาบับริยาด แล้วกันเนาะ ผมมองไปที่อันซาบับริยาดนะฮะ ก็ชอบตัวนี้นะครับ ตุรกีลีกาสองเฟมัสต้องไปหารายละเอียดทีนึงนะครับ แต่วันนี้ที่ชอบชอบก็คือแต่ดึกไปหน่อยนะ ดึกไปหน่อย แต่ดึกแล้วถ้ามันปลอดภัยแล้วมันสวย ก็เดี๋ยวต้องมาดูใกล้ๆเตะอีกทีนึงว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ส่วนในกลุ่มเขาก็ส่งกันมาแล้วนะครับ ในกลุ่มเขาก็มากันแล้ว อ่ะก็จะมาแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นฟุตบอล สิบเจ็ดนาฬิกาโยโกโฮมา มารินอสเจลีกดิวิชั่นหนึ่งซาโตกันสุเจลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็อ่าคอนซาโดเร่ซัปเปาโรนะครับผม แล้วก็มีซาโตกันสุนะฮะอ่าเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผม อ่าของพี่เฉยนะฮะสปาร์ตักเทอร์นาวานะครับ ของพี่ยุทธนาอันแน่มองตัวเดียวกันเลยเว้ย ซี เอส เค โซเฟียนะครับ บอลสวยนะวันนี้บอลก็เยอะนะครับผมนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากเอาไว้หกตัวนะครับผมก็มี นี่เลยอ่ะเดี๋ยวซูมชื่อให้ชัดๆนะครับ ส่วนเทคนิคการอ่านราคาก็เป็นไปตามใบราคานะครับ ก็ทัก ไลน์ แอดไลน์ ดีเข้ามาสอบถามพูดคุยเรื่องฟุตบอลสกอร์เข้ามาขอเข้ากลุ่มหรือเข้ามาขอใบราคาไว้วิเคราะห์บอลเองก็ได้ได้หมดนะฮะถ้าสดชื่นนะครับผมก็ฝากเอาไว้หกตัวเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขการลงทุนนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนยังไงก็ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับสวัสดีครับเอ้ยลืมลืม ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มก็แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้ที่ ศูนย์ แปด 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 ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก นะครับผมท่านใดอยากได้แหล่งลงทุนดีๆนะครับเว็บไซต์ดีไว้ใช้งานแล้วกันว่าอย่างนี้แล้วกันนะอ่ะก็อยู่ลิงก์อยู่ในใต้คอมเมนต์กดไปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดแจกรางวัลก่อนสงกรานต์นะเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอเคลียร์ธุระเรื่องบ้านเรื่องอะไรก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะจัดงานบวชลูกชายนะครับวันที่ยี่สิบเมษายนนี้นะครับผมก็ อาจจะวุ่นๆนิดนึงนะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขกับการลงทุนสวัสดีครับ